ดวงชะตาท่านที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย คนที่เกิดปีเถาะ ชาติกำเนิดเป็นธาตุไม้ สันสา เป็นมนุษย์ผู้หญิง ได้เมื่อพระเนมิราชไปเยี่ยมนรกสวรรค์ ต้องจากที่อยู่ จึงจะดีมีทรัพย์สินเงินคำ มิ่งขวัญอยู่ต้นหมากพร้าว นาลิเก หรือต้นงิ้ว ลักษณะนิสัยของท่านที่เกิดปีเถาะ ท่านที่เกิดปีเถาะเป็นคนมีน้ำใจ โอบเอื้ออารี เป็นคนที่บ่มักความวุ่นวาย บ่มักความรุนแรง เป็นคนมีสัมมาคารวะ มักความสงบเป็นพิเศษ จนในบางครั้ง ความสงบ ความรู้สึกปลอดภัย เฮ็ดให้ท่านเสียโอกาสดีๆ ท่านที่เกิดปีเถาะ เป็นคนที่ฮักเพื่อนฝูง เวลาเพื่อนมีปัญหา ก็จะอยู่เคียงข้างเสมอ คนเกิดปีเถาะ เป็นคนอัธยาศัยดี ซื่อสัตย์ เป็นมิตรเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นที่ฮักของทุกๆคน ท่านที่เกิดปีเถาะ จิตใจจะเปราะบางกว่าคนอื่นๆ เวลามีความฮัก มักจะมีปัญหา ถึงขั้นตรอมใจ ร่างกายผ่ายผอม บ่ยอมกินข้าวกินน้ำ ท่านที่เกิดปีเถาะ ดวงเด่นในเรื่องการติดต่อเจรจา พระพุทธเป็นปาก ปากนั่นเจรจาเป็นที่พอใจของผู้ใหญ่ ท่านที่เกิดปีเถาะ ชีวิตมักมีความจำเป็น ต้องจากที่อยู่เดิม ท่านเกิดปีนี้หากได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่แห่งใด ควรหาต้นพร้าวหรือต้นงิ้วมาปลูกไว้อยู่ทิศเหนือของบ้าน เพื่อเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งอัปมงคลที่จะเกิดขึ้นกับตนและครอบครัว ดวงชะตาท่านที่เกิดปีเถาะตามลักษณะเดือนเกิด ท่านที่เกิดปีเถาะ เดือนห้า เดือนหก และเดือนเจ็ด ตกในตำแหน่งเหมาะ ธาตุไม้ตายแห้ง เป็นคนมีบุญวาสนา ถึงจะเกิดในชาติตระกูลที่ทุกข์ยาก ก็สามารถขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตได้ จะมีคนหนักหนาถือตา หากเป็นชายจะเจ้าชู้ หากเป็นผู้หญิง จะได้เป็นเมียเจ้าเมียนาย มีชื่อเสียง หากรับราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าค้าขาย ค้าขายดี มีกำไร เป็นมหาเศรษฐี ท่านที่เกิดปีเถาะ เดือนแปด เดือนเก้า และเดือนสิบ ตกอยู่ในตำแหน่งกระต่ายแสนกล ธาตุไม้แก่นจันหอม หากทำราชการจะมีชื่อเสียงก้าวหน้า ได้เลื่อนชั้น เลื่อนตำแหน่ง มีสติปัญญา เอาตัวรอดในยามคับขัน มีสติปฏิภาณแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยม หากค้าขายจะมีเงินคำพอกินพอใช้ แต่บ่รวย ท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง และเดือนหนึ่ง ตกในตำแหน่งกระต่ายเพียรี ธาตุไม้จันแดง มักจะยากจนเข็ญใจ ลำบากในวัยเด็ก ต้องพึ่งพาตนเอง ญาติพี่น้องพึ่งพาบ่ได้ หากทำราชการ ไร่นาฮั้วสวน ค้าขายจะพออยู่พอกิน แต่บ่มีเหลือเก็บ จะสุขสบายเมื่อบั้นปลายของชีวิต ท่านที่เกิดปีเถาะ เดือนสอง เดือนสาม และเดือนสี่ ตกในตำแหน่งกระต่ายในดวงจันทร์ ธาตุไม้จอมภูเขา มีความคิดดี มีความคิดสร้างสรรค์ หากทำราชการ จะได้เป็นขุนนาง มียศถาบรรดาศักดิ์ ทำไร่นาฮั้วสวน ค้าขายก็จะถึกสโลกดี มักได้โชค ได้ลาภจากการเดินทางไกล คำทำนายแต่ละช่วงอายุของท่านที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย ช่วงอายุของท่านที่เกิดปีเถาะ จะมีโชคลาภ มีโอกาสรับโชคก้อนใหญ่ ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังให้ดี จะมีช่วงอายุใดนั้น ไปรับฟังพร้อมกันเลย เมื่อผู้ชายที่เกิดปีเถาะอยู่ในช่วงอายุ สิบหก ปี อายุ ยี่สิบสาม ปี อายุ ยี่สิบแปด ปี ช่วงอายุ สามสิบห้า ปี ช่วงอายุ สี่สิบ ปี ช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี อายุ ห้าสิบสอง ปี และช่วงอายุ ห้าสิบเก้า ปี และผู้หญิงที่เกิดปีเถาะ ช่วงอายุ สิบหก ปี ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี อายุ ยี่สิบแปด ปี และช่วงอายุ สามสิบสาม ปี ช่วงอายุ สี่สิบ ปี อายุ สี่สิบห้า ปี ช่วงอายุ ห้าสิบสอง หา ห้าสิบเจ็ด ปี แต่ละช่วงอายุที่กล่าวมานี้เป็นปีที่ท่านเกิดปีเถาะ จะมีโชคลาภ จะคิดทำการสิ่งใด ก็จะประสบผลสำเร็จ ได้ตามปรารถนาทุกประการ จะมีโชคลาภทางด้านการเงิน การงาน การร่ำเรียน เกียรติยศชื่อเสียง และความสุขต่างๆ จะได้รับทรัพย์สินเงินทอง บ่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดา ข้าวของเครื่องใช้ จะได้รับลาภก้อนใหญ่ จากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง บ่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความนิยมนับถือ ได้พบเจอคู่ฮักที่ดี คนที่มีคู่ครอง ก็จะได้พยานฮักในไวๆนี้ สิ่งที่กล่าวมานั้นจะบังเกิดแก่ตัวท่านหลายหรือน้อยเพียงใด ขึ้นกับอายุ ความเป็นอยู่ สิ่งแวดล้อม และวันเดือนปีเกิดของตัวท่านเอง ช่วงอายุที่หญิงชายเกิดปีเถาะควรระวังตัว ได้แก่ผู้ชายที่อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อายุ สามสิบหก ปี อายุ สี่สิบแปด ปี ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี และ หกสิบ ปี ส่วนผู้หญิงปีเถาะควรระวัง ในช่วงอายุ ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบหก ปี อายุ สามสิบห้า ปี ช่วงอายุ สามสิบแปด ปี ช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี และช่วงอายุ ห้าสิบเก้า ปี ช่วงนี้จะมีเคราะห์ร้าย จะประสบความโศกเศร้าเสียใจ เกิดโรคภัยเบียดเบียน เงินทองต้องได้ใช้จ่ายหลายเป็นพิเศษ เป็นปีแห่งการลงทุน รายได้น้อยกว่ารายจ่าย ได้เงินมาก็หมดไป ญาติพี่น้องที่ฮักใคร่จะกลายเป็นศัตรู วิธีแก้หรือบรรเทาให้เบาบางลง ให้ทุกท่านหมั่นทำบุญ ตักบาตรถวายสังฆทานอยู่เสมอ จะเฮ็ดให้สิ่งร้ายๆกลับกลายเป็นดี ทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายของหญิงชายที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย คำทำนายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโชคชะตา วาสนา ท่านสามารถรับฟังเพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ หากท่านใดฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อให้สิ่งที่ท่านปรารถนานั้นเป็นจริง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี รวยทรัพย์ สุขภาพแข็งแรง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่ และการงานเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาด้วยเทอญ